大家好 สวัสดีค่ะ ปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 挨 I อยู่ใน H S K หก เป็นคำกริยาแปลว่า ถูกด่า ถูกตี หรือ ทน ทนต่อความหิว ความหนาว หรือประสบ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ไม่ดี แต่ถ้าเราออกเสียงว่า I I จะมีความหมายว่า ใกล้ชิด หรืออยู่ใกล้ หรือเรียงกันไปตามลำดับ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ我从来没有忘过挨饿的日子。我从来没有忘过挨饿的日子。แต่ไหนแต่ไรฉันไม่เคยลืมวันที่ต้องทนหิวหรือวันที่หิวโซเลย那个孩子不听他妈妈的话，所以他常常挨打。那个孩子不听他妈妈的话，所以他常常挨打。เด็กคนนั้นไม่เชื่อฟังคำพูดของแม่เขา ดังนั้นเขามักจะถูกตีอยู่บ่อยๆ我弟弟是一个害羞的人，他挨着我不敢说话。我弟弟是一个害羞的人，他挨着我不敢说话。น้องของฉันเป็นคนขี้อาย เขาเข้ามาใกล้ๆฉันแล้วก็ไม่กล้าพูด我的卧室挨着弟弟的卧室。我的卧室挨着弟弟的卧室。ห้องนอนของฉันอยู่ติดกับห้องนอนของน้องชาย แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。